กราบสวัสดีเพื่อนทางจิตมิตรทางธรรมทุกท่านนะคะ ในวันนี้ดิฉันนางสาวนนทชาเทพสนิท ขอมาแบ่งปันประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับการฝึกปฏิบัติที่บ้านนิพพานพระพุทธเจ้านะคะ โดยมีพี่วันวันชิตาวันชานนท์เป็นผู้เมตตาสั่งสอนนำธรรมของพ่อพระพุทธเจ้ามาเผยแพร่ แล้วเราก็น้อมนำมาฝึกปฏิบัติจนเกิดผลนะคะ ค่ะ ขอน้อมกราบคุณพ่อพระวิสุทธิพุทธรังสี บรมธรรมบิดา คุณพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันต์ขีณาสพบนชั้นพระนิพพาน ทุกพระบาททุกพระองค์ ทีมงานพระนิพพาน ทีมฉุดช่วยพระนิพพาน ทุกพระบาททุกพระองค์ ผู้คุมกฎของโลกกฎแห่งกรรม กฎแห่งจักรวาล และเหล่าทวยเทพทุกท่าน ทุกพระศาสดา ทุกพระศาสนานะคะ วันนี้ตุ๊กจะมาขอแบ่งปันเกี่ยวกับการฝึกปฏิบัติอย่างไรจนได้จิตวิมุตติหลุดพ้นนะคะ ค่ะ จากครั้งก่อนที่ตุ๊กได้ มีสารถึงพี่วันนะคะ ในครั้งก่อนนู้น เรื่องแค่รู้ก็เข้าสู่วิมุตติได้นะคะ ในตอนนั้นก็คือจิตของตุ๊กมันอยู่วิมุตติขั้นที่สี่นะคะ ยังก็เป็นจิตเบิกบานแจ่มใสนะคะ แต่ในวันนี้ ตุ๊กมีความมั่นใจหนักแน่นมากกว่าเดิม ก็คือเรียกว่านิสังสรณวิมุตตินะคะ ก็คือความวิมุตติหลุดพ้นเป็นสภาวะที่ปลอดโปร่งโล่งอิสระนะคะ หลุดพ้นจาก หลุดพ้นด้วยการสลัดออกนะคะ คือนิพพาน นิพพานปรากฏในใจนั่นเองนะคะ ค่ะ คำว่าวิมุตติเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยจะอาศัยองค์ธรรมที่แตกต่างกันนะคะ แต่ก็ใกล้เคียงกันแล้วก็เกื้อกูลกันนะคะ มีห้าประเภทก็ให้ท่านศึกษาได้นะคะ มีแบบสมถะวิปัสสนามรรคผล แล้วก็นิพพานนะคะ ส่วนครั้งก่อนที่พูดไปก็คือคำว่าผล แต่ตอนนี้ทำไมถึงมั่นใจกล้าพูดคำว่านิพพานนะคะ ตุ๊กจะขออนุญาตเล่าถึงในการฝึกปฏิบัตินะคะ ถูกยกจิตจากพ่อใหญ่หรือคุณพ่อพระวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดามาแล้วนะคะ มันก็ยังมีขั้นตอนที่ต้องฝึกปฏิบัติต่อเพื่อให้เข้าสู่วิมุตติหลุดพ้นจริงๆ ได้ปรากฏนิพพานในใจจริงๆนะคะ ก็คือ ในส่วนของตุ๊กนะคะ ก็คือ หก ขั้นตอนที่เรียนรู้ ก็คือ หนึ่ง หลังจากถูกยกจิตแล้ว จะต้องมีจิตตื่นรู้ ก็คือรู้ทุกข์ รู้เข้าใจในอริยสัจสี่ ซึ่งตรงนี้นะคะ ตุ๊กก็ถูก การเรียนรู้ได้รับการเรียนรู้ในนี้ในเรื่องของอริยสัจสี่มาตลอดชีวิต และก็นำมาพิจารณาจนเกิดการตื่นรู้แล้วก็หาทางออกจากทุกข์นะคะ โดย การตื่นรู้ตรงนี้นะคะ เรียกว่าในขั้นตอนหลังถูกยกจิตนะคะ เรียกว่าธรรมธาตุดั้งเดิมตื่นรู้นะคะ คือมีครั้งหนึ่งตุ๊กได้คุยกับ พี่คนหนึ่งที่เขาได้จิตหลุดพ้นหรือเรียกว่าบรรลุธรรมแล้วนะคะ ระหว่างที่ฟังธรรมนั้น ธรรมธาตุดั้งเดิมของตุ๊กก็ถูกปลุกขึ้นมา ได้รับสัญญาณจากพ่อใหญ่ผ่านจักระที่เจ็ดหรือกลางกระหม่อมนะคะ ก็ทำให้ เหมือนอตอนนั้นรู้สึกว่าเหมือนตัวเรานี่นะคะ ถูกห่อหุ้มด้วยอวิชชาต่างๆ แล้วถูกทุบให้แตกละเอียดลง จนมาเจอกับจิตดั้งเดิมแท้ของตัวเอง หรือเรียกว่าจิตผู้รู้ หรือเรียกว่าธรรมธาตุดั้งเดิม แล้วแต่จะเรียกกันไปนะคะ เพราะตอนนั้นมันรู้สึกว่าทุกอย่างมันถูกสลัดออกแล้วจิตเบิกบานผ่องใสนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ของตุ๊กนะคะ ก็คือ ขั้นที่สอง คือการปลีกวิเวกหาความสงบ คือก่อนหน้านี้นะคะ ตุ๊กก็ได้ทำงานถวายเบื้องบนมาตลอด โดยการเป็นทีมงานในบ้านพระนิพพานนะคะ ทำหน้าที่ในการเป็น เอ็ม ซี ในการ organize บริหารจัดการ เชิญคนมาสวดมนต์แบ่งปันธรรมในการทำแอดมินต่างๆนะคะ ทำตลอดทั้งวันเลย แล้วก็ทำ YouTube ด้วยนะคะ ใน ในตรงนี้นะคะ ถือว่าดีมากๆ การเราได้ทำงานถวายพ่อไปแล้วเนี่ย ทำให้เราได้รับความรู้ ยิ่งช่วงไหนที่ที่มีการทำคลิปลงนะคะ เราก็ต้องมาย้อนฟังคลิปคลิปนั้น ไม่ว่าจะเป็นของพี่วันหรือของ บุคคลท่านอื่น พอเราฟังแล้วเราก็ต้องมาตั้งชื่อเรื่องมาทำปกให้นะคะ มันเป็นการทบทวนธรรมอย่างหนึ่งค่ะ แล้วก็มันเป็นการที่ทำให้ตุ๊กได้เรียนรู้คำว่าอิทธิบาทสี่และสังคหวัตถุสี่นะคะ เพราะว่าเราทำในสิ่งที่รักด้วยจิตที่ตั้งมั่นมีการหมั่นพิจารณาทบทวนไตร่ตรองอยู่เสมอนะคะ แล้วก็มีการ ทำทาน มีปิยวาจา มี หลายๆอย่างนะคะ รวมกันที่เรียกว่า เป็นสังคหวัตถุสี่นะคะ ก็คือทาน ปิยวาจา อัตถจริยา สมานตตานะคะ มีความสม่ำเสมอ เสมอต้นเสมอปลาย ทำอย่างต่อเนื่องนะคะ เมื่ออิทธิบาทสี่รวบรวมกับสังคหวัตถุสี่แล้ว มันทำให้เราเนี่ย มีการต่อเนื่องแล้วก็งานสำเร็จผลได้ด้วยดี แต่พอสักพักหนึ่ง ธรรมธาตุดั้งเดิมของเราทำงานแล้ว ก็บอกเราว่า ก็ได้ฟังธรรมพี่วันนะคะ เราในจิตก็บอกว่าเราต้องหาเวลาเชื่อมต่อกับพ่อ หาเวลาปลีกวิเวกด้วยนะคะ ซึ่งมันก็เข้าของขั้นตอนที่สอง ตุ๊กจึงขอยุติบทบาทในการทำเป็นทีมงานในการทำ เอ็ม ซี อย่างอื่นต่างๆนะคะ เพื่อออกมาอยู่กับตัวเองให้มากขึ้น มีเวลาอยู่กับครอบครัวและก็เชื่อมต่อกับธรรมธาตุดั้งเดิมและพ่อได้มากขึ้นนะคะ ซึ่งบางทีอาจดูเหมือนเห็นแก่ตัวและอาจใจร้ายนะคะ ตรงนี้ก็ต้องกราบขออภัยทุกๆท่านนะคะ ถ้าหากทำให้ผู้ใดเข้าใจเช่นนั้นนะคะ ค่ะ พอมาสู่ขั้นตอนที่สามนะคะ เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆในชีวิตตุ๊กนะคะ เพราะว่าขั้นตอนของการรื้อถอนเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทำได้ยากมากเลยค่ะ เพราะการรื้อถอนสิ่งที่เราเคยยึด สิ่งที่เราเคยรัก สิ่งที่เราชอบ ต่างๆที่มันฝังมาในเนื้อตัวชีวิตของเรามานานเนี่ยนะคะ มันยากที่จะออก รื้อถอนความเร่าร้อนในจิตใจ รื้อถอนสิ่งที่มากระทบจิตใจของเราที่ทำให้มันเศร้าหมอง เสียใจ มีความอาลัยอาวรณ์ มีความรัก มีความ โกรธ มีความโลภ มีความหลง ยิ่งตัวคำว่าความหลงนี้นะคะ เป็นกิเลสที่ละเอียดมาก บางทีอะเรายากที่จะเข้าใจว่าเราหลง หลงในดี หลงในธรรม หลงในความ ที่เราคิดว่าเราทำได้ถูกต้องเนี่ยค่ะ เราต้องใช้กำลังของสติและปัญญาเนี่ยมากพอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นตุ๊กจึงใช้เวลาในการอยู่กับตัวเองตรงนี้ เพื่อมารื้อถอนด้วยกำลังของปัญญา ศีล สมาธิ สติและสัมปชัญญะเป็นอย่างมากนะคะ เพื่อชำระล้างอวิชชากิเลสตัณหา อุปาทานออกไปนะคะ ล้างมลทิน อาถรรพ์บาป อาถรรพ์กรรมต่างๆ ที่มันทำให้เราเมื่อก่อนฟังธรรมไม่เข้าใจบ้าง หรือเข้าใจผิด ตีความหมายผิดอะไรเงี้ย มันมีหมดนะคะ หรือถอนความที่มีทิฏฐิมานะ ความมีตัวมีตนของเราให้ออก ไปให้หมดจากจิตของเรานะคะ จิตที่ไม่สะอาด จิตที่ไม่บริสุทธิ์ ขัดเกลาให้มันบริสุทธิ์สะอาดที่สุด เพื่อที่จะหล่อหลอมกับพ่อ กับธรรมธาตุดั้งเดิมได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะถ้าจิตของเราไม่สะอาด ตัวเราไม่สะอาดเนี่ยค่ะ เราจะสามารถเชื่อมต่อได้ยาก และ นะคะ ขั้นตอนนี้ตุ๊กต้องใช้กำลังของมรรคมีองค์แปด แต่ตุ๊กขอเรียกคำว่า ปัญญาศีลสมาธิ นะคะ เพราะว่าตุ๊กใช้ตัวปัญญาเป็นตัวนำทาง เพราะถ้ากำลังของปัญญา และสมาธิไม่มากพอ สติไม่มากพอ มันก็จะเอาชนะกิเลสตัวนี้ได้ยากค่ะ ค่ะ และต่อไปนะคะ พอเราเอาชนะตัวนี้ได้ พอถูกรื้อถอนออกมานะคะ สิ่งที่พ่อประทานให้ก็คือการเยียวยา การเยียวยาของตุ๊กนะคะ เรียกว่า ท่านให้เราได้รับจิตประภัสสร หรือจิตที่เบิกบาน แจ่มใส นุ่มนวล ชุ่มชื่นตลอดนะคะ ไม่ว่าอะไรจะมากระทบ มันก็สามารถสลัดออกได้ง่ายได้เร็ว แต่มันก็ไม่ใช่ว่าไม่มีความรู้สึกนะคะ บางอย่างมันก็รู้สึก แต่มันไม่ได้เก็บมาเป็นอารมณ์ สักพักมันก็วาง ไม่ว่าใครจะใส่พลังบวกเข้ามา ใส่พลังลบเข้ามาในตัวเรา มันก็จะถูก ธรรมธาตุดั้งเดิมของเราเนี่ยค่ะ ทำให้เรารู้ว่า สิ่งนี้เข้ามาก็ทำหน้าที่แค่รู้ แค่นั้นเองค่ะ มันก็วางลงได้ง่าย มันก็ทำให้จิตเราอะไม่เศร้าหมอง ไม่กังวล ไม่อะไรทั้งนั้นเลยค่ะ นี่แหละค่ะ คือการเยียวยาจากพ่อสำหรับตุ๊กนะคะ ค่ะ ขั้นตอนที่ห้าก็คือ ขั้นตอนของการเชื่อมต่อนะคะ มีพลังเหนือมนุษย์ธรรมดา ขั้นนี้ก็สำคัญมากๆเช่นกันค่ะ ในในการปฏิบัติของตุ๊กนะคะ ขั้นนี้ก็ต้องขอบคุณคุณศิวานะคะ แล้วก็ พี่บุ๋มนะคะ ที่เราเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะ ได้พาฝึกเชื่อมต่อ โดยเรา ห้าหก คนนี้นะคะ ได้จับมือกัน ในแต่ละวันในแต่ละคืนนะคะ เพื่อมาฝึกเชื่อมต่อโดยอาราธนาบุญจากพ่อลงมา แล้วเราก็มาใช้พลังดึงลงมาช่วยกัน ฝึกเชื่อมต่อธรรมธาตุดั้งเดิมนะคะ จนสำเร็จ ห้าคนเรา ได้เชื่อมต่อกับพ่อได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนละวันนะคะ ต่อต่อกันนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นของขวัญชิ้นใหญ่จากพ่อ จากจักรวาล จากธรรมธาตุดั้งเดิมที่มอบให้กับเรานะคะ สภาวะที่ ตุ๊กเชื่อมต่อกับพ่อได้นะคะ ในช่วงของคืนวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะคะ ที่พี่วันพาเชื่อมต่อหาพ่อ แล้วก็วันนั้นพ่อก็ได้เรียกชื่อตุ๊กผ่านพี่วันนะคะ บอกให้ลูกนนทชาเทพสนิท ให้ทำจิตเบาๆนะคะ ให้จิตนุ่มนวลขึ้น ซึ่งตอนนั้นตุ๊กก็รู้สึกว่านุ่มนวลแล้ว แต่แล้วก็มีพลังถ่ายเทลงมาที่จักระที่เจ็ดของเรา แต่มันยังไม่เบาและละเอียดพอนะคะ พ่อจึงได้เรียกชื่อ ซึ่งหลังจากนั้นคืนนั้นแทบไม่ได้นอนเลยนะคะ จิตเบิกบานมากนะคะ และหลังจากนั้น ก็เราห้าหกคนนี้นะคะ ก็มาจับมือกัน ฝึกตามพี่วันพาทำทุกวันก็คือเชื่อมต่อธรรมธาตุดั้งเดิม โดยเราต้องวางจิตให้เป็นธรรมชาติ กลืนกับธรรมชาติ ให้มากที่สุดนะคะ พอจิตพอเราเห็นจิตของเราเนี่ย ไม่มี เหลือแค่ตัวสตินะคะ ตัวเราเนี่ยเหมือนมวลสารหรือพลังงานที่อยู่ในจักรวาลนะคะ ที่เป็นเนื้อเดียวกันกับธรรมธาตุ และในวันที่ ห้า กรกฎาคม เวลา เก้านาฬิกา เกือบเกือบสิบนาฬิกานะคะ เป็นช่วงที่ตุ๊กทำสมาธิอยู่ แล้วก็เชื่อมต่อกับพ่อ หลังจากที่จิตสงบรวมลงนะคะ ตอนนั้นก็รู้สึกหาว หาว หาว ต่อกันประมาณสิบครั้งน้ำตาไหลนะคะ เม็ดหนึ่งลงที่ ตาด้านซ้ายนะคะ พอจิตสงบลงก็ รู้สึกเห็นตัวเองนะคะ ตัวเราไม่มีแล้วนะคะ ช่วงคืนวันอาทิตย์ที่ สอง กรกฎาคม สอง สาม สี่ สามคืนนั้น ตัวเรานี้ไม่มีแล้ว เวลาทำสมาธิ ตัวเราเป็นเนื้อเดียวกับธรรมชาติกับจักรวาลนะคะ เหมือนเขาเรียกว่าตอนที่เราทำอรูปฌาน เวลาทำสมาธิเก้าระดับนะคะ ร่างกายไม่มีอยู่ในอากาศเป็นเนื้อเดียวกับธรรมชาติ แล้วตอนนั้นนะคะ สติก็ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ มันเห็นภาพในจิตนะคะ ว่าตัวเราเนี่ยถูกดูดเข้าไปในท่ออากาศใหญ่ๆ หมุนช้าๆ ช้าๆ นะคะ เข้าไปใน ในจักรวาลนะคะ แล้วจากนั้นตุ๊กก็ นั่ง นั่งอยู่ใน ในบรรยากาศของโลกจักรวาลนี่แหละค่ะ แล้วก็ เห็นพ่อพระพุทธเจ้านะคะ ยืนอยู่บนศีรษะของตุ๊ก ห่างจากศีรษะตุ๊กเนี่ยประมาณ สามถึงห้า เมตรประมาณนี้ค่ะ พระองค์ท่านยืนนะคะ เป็นปางประทานพรนะคะ รอบๆพระวรกายของท่านเต็มไปด้วยสีเหลืองทองสว่างสดใส แล้วก็สาดแสงลงมาที่เหมือนกับโลกของเรานะคะ และตัวตุ๊กก็นั่งอยู่บนเหมือนผิวเปลือกโลกนะคะ อันนี้เป็นปัจจตังนะคะ เป็นเฉพาะตัวของตุ๊กเอง แล้วสักพักหนึ่งท่านก็ได้ส่งแสงลงมาเหมือนลำแสงของไฟฉายนะคะ ส่องลงมาที่จักระที่เจ็ดของตุ๊กนะคะ ค่อยๆสาดลงมา แล้วลำแสงนั้นจากเล็กๆนะคะ ค่อยๆขยายขยายออก เป็นวงกว้างเพื่อที่จะห่อหุ้มร่างของตุ๊กในตอนนั้นนะคะ แล้วก็ตุ๊กก็นั่งนั่งเหมือนนั่งภาวนานะคะ แต่ไม่มีร่างกายนะคะ มีแค่ ดวงจิตที่นั่งอยู่นะคะ แล้วก็สักพักหนึ่ง แสงนั้นก็กลาย ก็ ห่อลงมาที่ที่ ที่ร่างของเรานะคะ ค่อยๆขยายเคลื่อนตัวลงมาช้าๆช้าๆ เป็นสีทองเหลืองทองสวยสดใสสว่างมากเลยนะคะ แล้วก็ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาที่ตัวเราพอมาถึงประมาณศีรษะของเรานะคะ ตุ๊กก็รู้สึกเหมือนหายใจไม่ออกค่ะ รู้สึกอึดอัดแน่นไปหมด เหมือนจะขาดใจตายยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ ตุ๊กจึงตั้งจิตอธิษฐานว่า หากตุ๊กจะตายตอนนี้ ตุ๊กขอกลับนิพพาน ขอเป็นเนื้อเดียวกับพ่อ ขอคืนสู่ธรรมชาติ ขอคืนสู่ นิพพาน ขอให้พ่อเมตตาด้วย สิ่งใดที่พ่อจะเมตตาให้ลูกยินดี มอบกายถวายชีวิตให้กับพ่อทั้งหมด ตุ๊กก็พูดพูดไปในจิตนะคะ มันความรู้สึกเหมือนจะขาดใจตายตรงนั้นเลยค่ะ และเราก็ไม่กลัวตายนะคะ มั่นใจมากเลยค่ะว่าไม่กลัวตาย ยอมตายตอนนั้นเลยค่ะ มันหนักแน่นเด็ดขาดมั่นใจมาก แล้วก็จากนั้นนะคะ ความรู้สึกก็ค่อยๆคลายออก แล้วแสงสีทองนั้นนะคะ ก็ค่อยๆห่อหุ้มเราลงมาเรื่อยๆ จนถึงช่วง ลำตัวนะคะ จากนั้นก็ได้ยินเหมือนพระสุรเสียงนะคะ บอกว่า นี่คือ ธรรมธาตุของพ่อ เจ้าเป็นเนื้อเดียวกันกับพ่อ นี่คือ ดี เอ็น เอ ของพ่อ ให้เจ้ามั่นใจ พ่อเชื่อมต่อให้เจ้าแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ลูกมั่นใจ ให้ลูกมั่นใจในพ่อ ย้ำๆอยู่อย่างนั้น อย่างนั้นนะคะ เพราะว่าตุ๊กเป็นคนไม่มั่นใจ ตุ๊กถึงต้องส่งการบ้าน พี่วันเดือนละครั้งนะคะ และจากนั้นนะคะ อพอได้ยินอย่างนั้น ตุ๊กก็ยังไม่มั่นใจอีก เป็นนิสัยส่วนตัวนะคะ ตุ๊กก็เลยบอกว่า ถ้านี่คือพ่อจริงๆ คือพ่อใหญ่ ตุ๊กขอความเมตตาพ่อช่วยไปรับรองให้ลูกผ่านคนที่ชื่อศิวาได้ไหมเจ้าคะ ตุ๊กก็คิดแค่นั้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ร่างของตุ๊กก็ถูกห่อหุ้มด้วยแสงสีทองคำทั้งหมด สว่างสุขใสตัวที่ไม่มีเนี่ยค่ะ ก็เป็นแสงสว่างเหมือนแสงนีออนสว่างทั้งหมด จากนั้นนะคะ ตัวเราที่มันไม่มีแต่ว่าเป็นแสงสว่างอยู่เนี่ยนะคะ ถูกจับมาหล่อหลอมกับ ดี เอ็น เอ ของพ่อนะคะ เป็นเหมือนเป็นทองคำอะค่ะ เหมือนเอามาต้ม ต้มทองคำหล่อหลอมกัน แล้วก็มาบิดบิด อ่า เรียกว่ากวนดีกว่าค่ะ ขอโทษค่ะ หล่อหลอมกวนให้เป็นเนื้อเดียวกัน วนวนบิดเหมือนแป้ง และไม่รู้จะเปรียบว่ากับอะไรนะคะ มันไม่สามารถพูดออกมาได้ ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ตุ๊กก็ได้ถูกเชื่อมต่อ แล้วพ่อก็บอกอีกขึ้นมาอีกสองครั้งนะคะว่า ให้มั่นใจในพ่อ ให้มั่นใจในพ่อนะคะ ซึ่งตอนนั้นความรู้สึกมันไม่ได้ปิติ มันไม่ได้ยินดีนะคะ มันเป็นนิ่งๆเฉยๆ สักพักหนึ่งตุ๊กก็นั่งสมาธิต่อ ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จนถึงช่วงท้าย ที่เชื่อมต่อก็คือ อ่า เราจะมีการ สวดแผ่เมตตานะคะ แผ่เมตตาให้กับ ทุกพระบาททุกพระองค์นะแดนทิพย์นิพพานเหล่าทวยเทพ หลวงพ่อหลวงปู่ต่างๆที่เรารักนับถือและเจ้ากรรมนายเวรนะคะ พอคุณศิวาสวด ไปถึง ให้ผู้คุมกฎของโลกกฎจักรวาลกฎอนันตจักรวาลและทุกพระบาททุกพระองค์นะคะ จิตของตุ๊กมันก็ตื้อขึ้นมาเลยค่ะ แบบสำนึกในบุญคุณอย่างมากค่ะ มันมีความรู้สึกเต็ม เต็มร้อยอัดแน่นไปด้วยความมั่นใจแล้วก็ สำนึกบุญคุณ อย่างนี้ค่ะ มันบอกไม่ถูกนะคะ แล้วก็ยิ่งพอพูดไปถึงชื่อหลวงพ่อปานวัดบางลมโค แล้วก็หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ ตุ๊กร้องไห้สะอึกสะอื้นในจิตนะคะ แต่ตอนนั้นยังไม่มีน้ำตาค่ะ แต่รู้ว่าจิตร้องไห้ และพอยิ่งไปถึงคำว่าเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ความรู้สึกเหมือน ทุกคนที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของเรามาอนุโมทนาบุญกับเรา มายินดีกับเราค่ะ ตอนนั้นมันบอกไม่ถูก พอออกจากสมาธิปุ๊บ ตุ๊กก็ร้องไห้เลยค่ะ ร้องไห้แล้วก็กดโทรศัพท์ไปหาคุณศิวานะคะ แล้วก็คุณศิวาก็รับสายทันทีเหมือนรู้ แล้วก็บอกว่ามีอะไรเล่ามา เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เสียงศิวาที่พาสวดนี่ก็คือตุ๊กเปิดคลิปนะคะ ที่เราทำกันตอนกลางคืน เพื่อมาย้ำอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ศิวาก็บอกว่ามีอะไรเล่ามา ตุ๊กก็เลยบอกว่า อ่า ตอนนี้นะเพิ่งออกจากสมาธิ แล้วก็หล่อหลอมกับพ่อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว หล่อหลอมกับธรรมธาตุดั้งเดิมได้แล้ว แล้วตุ๊กก็พูดสภาวะที่เห็นไปให้ฟัง แล้วก็ร้องไห้ สักพักหนึ่งนะคะ พ่อก็มาผ่านคุณศิวาจริงๆค่ะว่า อิติ อิติ อิตินะคะ สิ่งที่ ลูกร้องขอขึ้นไป พ่อได้ประทานให้เจ้าแล้ว ต่อไปให้เจ้าทำหน้าที่ของเจ้า แนะนำคนเข้าพระนิพพาน ให้เจ้าทำหน้าที่ของเจ้าไปนะ ลูกรัก แล้วพ่อก็ออกไปค่ะ แล้วคุณศิวาก็เกิดอาการเหมือนอ้วกอะค่ะ อ้วกลมเยอะเลยค่ะ แล้วก็บอกว่าโอ้พ่อมาลงเยอะมาก คุณศิวาก็น้ำตาไหลเลยนะคะ ร้องไห้ไปกับตุ๊กนะคะ น้ำตาไหลด้วยความปิติ ค่ะ ตุ๊กก็เลยอ๋อ พ่อมาบอกศิวาจริงๆ ทั้งๆที่ตุ๊กไม่ได้บอกคุณศิวาเลยว่า พ่อ เอ่อ ตุ๊กอธิษฐานจิตให้พ่อมาผ่านคุณศิวา รับรองผ่านคุณศิวานะคะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่อัศจรรย์มากเลยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ นี่คือการเชื่อมต่อ หลังจากได้รับพลังบุญจากพ่อนะคะ ได้เชื่อมต่อธรรมธาตุดั้งเดิม เชื่อมต่อพ่อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความรู้สึกมั่นใจหนักแน่นมันมาเต็มมากเลยค่ะ มันรู้สึกถึงคำว่าจิตอิสระมากขึ้น แล้วมันก็ นึกถึงคำที่ว่า เราไม่ต้องยึดติดกับอะไร แม้แต่ครูบาอาจารย์นะคะ สิ่งที่ทำให้เราเชื่อมต่อได้นั้น คือเราได้ผ่านการ การฝึกฝนมาจากหลายครูบาอาจารย์ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำ การทำพุทธานุสติ ธรรมโนยิทธิ หลวงพ่อคงจตุมโล การทำกรรมฐานเปิดโลก พี่วัน วันชิตาวันชานนท์ ซึ่งพาทำอุปสมานุสติ อยู่ในอนุสติสิบนะคะ แล้วก็คำสอนของพี่วันที่เมตตาสั่งสอน นำธรรมของพ่อมาแบ่งปันให้เราฟังในกลุ่มบ้านนิพพานนะคะ และก็ใน YouTube ซึ่งตุ๊กก็ได้น้อมนำมาปฏิบัติ และเกิดเห็นผลในครั้งนี้นะคะ สิ่งที่พูดออกไปนี้ไม่ได้ตั้งใจมาพูดเพื่อเป็นการอวด หรือเป็นการพูดให้ ให้รู้ว่าตัวเองเนี่ยได้อะไร นะคะ แต่สิ่งที่ตุ๊กทำทุกครั้งตุ๊กทำจากสัญญาณของพ่อ พ่อบอกให้พูด บอกให้ทำ ในวันนี้ได้นิพพานปรากฏในใจแล้ว ได้สอุปาทิเสสนิพพานธาตุ เกิดกับตัวเอง ในเป็นเขาเรียกว่า นิพพานดิบ อย่างนึงก็เรียกว่านิพพานดิบนะคะ แล้วก็ได้ในขณะที่มีลมหายใจอยู่ ไม่ตายนะคะ แล้วก็ มีจิตที่เป็นกลางนะคะ ค่ะ สิ่งเหล่านี้ตุ๊กจึงนำมาแบ่งปันให้กับทุกท่านที่กำลังเดินทางอยู่ นี่คือการฝึกปฏิบัติของตุ๊กจริงๆ เกิดกับตุ๊กจริงๆ แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน เพราะสร้างเหตุมาไม่เหมือนกันนะคะ ค่ะ จึงอยากนำมาแบ่งปันให้ทุกท่านรับรู้และเข้าใจว่า สิ่งที่ ที่พ่อให้เรามาเนี้ย พ่อไม่ให้เก็บไว้เฉยๆ ให้นำมาแบ่งปัน เพราะฉะนั้นวันนี้ เมื่อตุ๊กได้ในสิ่งที่พ่อประทานให้เป็นของขวัญ ก็สามารถเข้าสู่ ขั้นตอนที่หกนะคะ ก็คือสงบเย็นอยู่คนเดียวได้ไม่โดดเดี่ยวนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะต้องทำงาน ตามพลังงานของเบื้องบนให้ทำงานนะคะ หลังจากได้รับพรจากพ่อแล้ว คือนิพพานธรรมปรากฏในใจ ได้นิพพานในใจ ใครไม่รู้แต่เรารู้ ในวันที่เรามั่นไม่มั่นใจ ในวันนี้เรามั่นใจ ก็จึงขอมาแบ่งปันออกไป เพื่อที่ว่าจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ใดผู้หนึ่ง แต่หากสิ่งที่ตุ๊กพูดไปในวันนี้ไม่ถูกใจใคร หรือไม่ตรงกับจริตของผู้ใดก็กราบขอขมามาณที่นี้นะคะ สิ่งที่ทำให้ตุ๊กสำเร็จจนเชื่อมต่อกับพ่อได้ในวันนี้ ตุ๊กอยากจะบอกว่า มันผ่านขั้นตอนหลายอย่าง ไม่ใช่แค่หลักธรรมเดียวนะคะ ของตุ๊กนี่ก็จะเป็นปัญญา ศีล สมาธิ สติ สัมปชัญญะ ตามด้วยมงคล สามสิบแปด ประการนะคะ ก็คือข้อหนึ่ง ไม่คบคนพาล ปักหลักตั้งธงไว้ด้วยสัมมาทิฏฐินะคะ ถ้าเราคบคนพาล ชีวิตเราจะเสียเวลาเยอะ ทำไมพ่อพระพุทธเจ้าถึงให้ความสำคัญกับข้อหนึ่งเป็นอันดับแรกนะคะ และก็สองคือการคบหาบัณฑิต ก็คือตุ๊กอยู่ในท่ามกลางกัลยาณมิตรที่ดีในบ้านนิพพานพระพุทธเจ้า และคนรอบตัวตุ๊กที่ จะลืมไม่ได้เลยก็คือ คุณศิวา พี่บุ๋ม คุณเอก คุณอาชิตนะคะ พี่จีจิรพัฒน์นะคะ แล้วก็พี่สุจีทวินอัมพันธ์ บุคคลเหล่านี้เป็นคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีมากๆนะคะ ที่คอยเติมธรรม สนทนาธรรม แก้สภาวะธรรม และจับมือกัน มุ่งมั่นสร้างแต่ความดี มีอุดมการณ์สร้างสรรค์ในสิ่งที่ดีร่วมกันที่จะทำประโยชน์ให้แก่ผู้อื่น ได้นะคะ เรามีสภาวะธรรมเหมือนกัน ความคิดเห็นเหมือนกัน เราจึงนำสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราได้มา ปฏิบัติและ แพร่เผยแพร่ออกไป ในแบบของเรานะคะ แล้วก็มงคล สามสิบแปด ประการอีกข้อหนึ่งก็คือ การบูชาบุคคลที่ควรบูชา การอยู่ในถิ่นฐานอันสมควร มันสำคัญมากๆในสี่ข้อแรกนะคะ ส่วนข้ออื่นๆมันก็อยู่ในชีวิตประจำวันที่เราต้องทำอยู่แล้ว คือการบำรุงบิดามารดา การสงเคราะห์บุตร การให้ทาน การสงเคราะห์ญาติ การเป็นผู้ว่านอนสอนง่าย การฟังธรรม การเห็นสมณะ การบำเพ็ญตบะ การประพฤติพรหมจรรย์ การเห็นอริยสัจอย่างเงี้ยค่ะ และก็ช่วงข้อ ยี่สิบแปดถึงสามสิบแปด นะคะ ก็เป็นการน้อมนำมาปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปดนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้ตุ๊กก็อยากจะฝากไว้แค่ว่าเราทุกคนมีกรรมเป็นของตนเอง มีเราเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น เราเป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิด เราเป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ เรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราทำกรรมอันใดไว้ดีชั่วก็ตาม เราจักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น ในส่วนของกรรมนะคะ กรรมเก่านั้นมีผลกับชีวิตเราแค่สองส่วน แต่กรรมใหม่นั้นตั้งแปดส่วนนะคะ ทำปัจจุบันของเราให้ดีที่สุด สนใจตัวเอง รักตัวเองให้มากๆ สิ่งไหนที่จะพาให้เราไปสู่จุดสูงสุด เราต้องโฟกัสสิ่งนั้น ละชั่วสร้างดี ทำใจให้บริสุทธิ์ แล้วเราก็จะพบกับความจริงอันประเสริฐ จุดสูงสุดนะคะ นี่แหละค่ะ ที่ ที่เหล่าทวยเทพเทวดานะคะ ได้ถาม พ่อพระพุทธเจ้านะคะว่า ทำสิ่ง การได้รับสิ่งใด เป็นควรเป็นสิ่งที่ยินดีควรยินดีสูงสุด ซึ่งท่านก็ได้ตอบแล้วนะคะว่าการได้รับฟังธรรมแล้วยินดีในธรรมแล้วน้อมนำมาปฏิบัติจนเกิดปรากฏ ผลคือนิพพานปรากฏนะคะ เป็นสิ่งที่ควรยินดีที่สุด ค่ะ ในวันนี้ตุ๊กก็ขอแบ่งปันประสบการณ์ ตรงเพียงเท่านี้นะคะ หากพูดสิ่งใดไป มีการผิดพลาดหรือ ผิดเพี้ยนไปหรือทำให้คนไม่เข้าใจตุ๊กก็กลับขอขมาณตรงนี้นะคะ ค่ะ บุญผลบุญใดที่เกิดจากการแบ่งปันนี้ ขอน้อมนำบุญนี้ถวายแด่ทุกพระบาททุกพระองค์ณแดนทิพย์นิพพาน ถวายแด่คุณพ่อคุณแม่ คุณครูบาอาจารย์ทุกๆท่าน และพี่วันวันชิตาวันชานนท์ และขอผลบุญนี้ส่งถึงทุกๆท่านที่ได้รับฟังเสียงธรรมนี้นะคะ กราบสวัสดีค่ะ